หมุนไม่ได้เลยต้องเอาออกมาหมด ครับ ลูกสูบ เขาเหวี่ยงติดนะครับ หมุนไม่ได้เลยต้องเอาออกมาหมด ทั้งท้อ จะเลื่อนไป นะครับ เห็นไหมครับ สภาพนี้ น้ำมันเครื่อง สองหมื่นกิโลเลยมาครับ ก่อนนอกก็มีไฟน้ำมันเครื่องแต่ลูกค้าก็ ยังขับอยู่ เรียบร้อยเลย สุดจัด สุดยอด นะครับ สภาพ เป็นจาระบีเลย หนักใจตอนล้างอ่ะตอนนี้